ครับอันนี้พี่ลุงโลดนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารนะครับอำเภอดงหลวงนะพี่เนาะตำบลทางแพงวันนี้เราก็ได้มาส่งจากพี่ลุงโลดปกติพี่ลุงโลดติดตามเพจเรานานยังครับพี่
ดงหลวงครับ น่าจะประมาณสักสี่เดือนนี่นะครับเพิ่งติดตามครับ
อ๋อสี่เดือนแล้วพี่ก็ดูจากช่องเนาะพี่เนาะ
ดูในช่องแล้วก็แอดเป็นเพื่อนครับ
อ่าแล้วประกอบกับในหมู่บ้านพี่มีคนซื้อจากร้านมา
ใช่ครับมีคนซื้อคนหนึ่ง
หนึ่งคันแล้วพี่ก็ดูแล้วโอเคใช่ไหมพี่
หนึ่งคันครับ โอเคครับ
เป็นไงพี่เขาใช้มาน่าจะสองปีแล้วล่ะพี่พี่ที่ซื้อมา
ถึงมั้งสองปีถึงแล้วครับ
แล้วพี่ดูแล้วรูปทรงรถอะไรได้หมด
ในประจักษ์ ครับ
ก็เลยตัดสิน
ก็โอเคแข็งแรงดี
อ่า ก็เลยตัดสินใจสั่งจากทางร้านเรานะครับ วันนี้ร้านเราก็ได้มาส่ง แล้วก็อันนี้พี่ลุงโลดให้ซื้อเครื่องเนาะพี่เนาะติดตั้งมาให้เลย
ครับ
ระบบระบบเป็นขับโฟนะครับคันนี้เป็นขับโฟคันเดียว แล้วก็เอามาส่งนะครับ มีระบบไฟครบมีแถมหม้อแบต แล้วก็มีแถมชุดของอ่าผ้านวมนะครับ
ราคานี้ทรงนี้ไม่ทำอะนะ
ราคาตรงนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่า <laughs> ทำให้พี่ลุงโลดคันเดียวแล้วก็เดี๋ยวคันต่อไปมันจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ได้มาส่งแล้วก็ อันนี้เอาไว้ใช้หลักๆ ก็คือใช้ขนยางใช่ไหมพี่
ขนยางขนมันครับมันสำปะหลัง
อืมปกติพี่ดูในช่องอยู่แล้วนะครับ
ครับมาเลย
วันนี้ผมก็ได้มาส่งแล้วพี่ก็ได้เห็นตัวจริงผม
เออเห็นแล้วสิ
นะครับ อ่า แล้วก็ยอดจองดงหลวงนี่รู้สึกเราจะมาส่งคันนี้คันที่แปดเลยนะครับอำเภอดงหลวงนะครับ แต่ว่าต่างหมู่บ้านต่างตำบล วันนี้ก็
แต่คนก็เยอะ
แต่หมู่บ้านของพี่นี่คันนี้เป็นคันที่สอง
ครับคันที่สอง
อ่าแต่ถ้าผมจำได้นี่คือคันที่แปดแล้วนะครับคันนี้ที่มาส่ง อันนี้ก็เดี๋ยวมอบอ่าผ้านวมนะครับของขวัญปีใหม่ให้พี่ลุงโรจน์อ่า
ครับ
โอเคยังไงต้องขอบพระคุณพี่ลุงโรจน์มากนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ เนี่ย ไฟสูงไฟต่ำแต่คันนี้เวลาพี่มีเด็กน้อยใช่ไหมมีคนเก่งอยู่ เวลานั้นพี่ต้องปิดสวิตช์ไม่งั้นไฟมันจะหมดแบต แต่หม้อแบตลูกนี้ลูกใหม่เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยใส่รถยกสองพันแปด อ่าแบตใหม่เลยพี่แบตแกะกล่องเลย อันนี้พอเปิดพอเปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีไฟนี้ อันนี้เป็นตัววัดวัดไฟ อ่า แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปขี่กัน อ่า
ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม แค่ร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกดิกดิกจุกจุกจิกยืนดุกดิกเต้นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนอะไร ติ้งติ้งติ้งแค่ร้องว่าติ้งติ้งทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกดิกดิกจุกจุกจิกยืนตรงนี้เต้นตรงนี้สองคนไม่สนอะไร ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน ไปยังอ่ะ เอา แค่ร้องว่า แค่ร้องว่า ทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นจุกจิกจิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นกุกกิ๊กสองคนไม่ต้องสนอะไร แค่ร้องว่าทิ้งทิ้งทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นจุกจิกจิกจุกจุกจิกยืนกุกกิ๊กเต้นกุกกิ๊กสองคนไม่สนอะไร